สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวอันนี้คือจะดื่มทุกเช้า จริงๆน้ำมะนาวมีประโยชน์เยอะมากนะคะ วิธีง่ายมากค่ะ อันนี้คือมะนาวสองลูก คนที่เพิ่งคิดจะดื่มนะคะ ก็ให้ดื่มลูกเดียวก่อน เพราะว่ามันจะเปรี้ยวมาก แต่ว่าทีนี้คือเมย์ดื่มมาประมาณสองปีละ เพิ่มเป็นสองลูกนะคะ ถ้วยใหญ่เนี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำธรรมดา ประมาณเท่านี้นะคะ ทีนี้เราก็เติมน้ำร้อนลงไป ให้ได้หนึ่งแก้วพอดีค่ะ อืม อร่อย อ๋อ นี่คือเพิ่งตื่นนอนค่ะ ก็เลยหน้าตาแบบยับเยินหน่อยนะ อ่ะ คนให้เข้ากันละ วิธีการดื่มน้ำมะนาวนะคะ จริงๆมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาดื่มยังไง แต่แม่ดื่มทีเดียวแล้วค่ะ ตื่นมาปุ๊บทำแล้วก็ดื่มทีเดียวเลยนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำตามนะคะ เพราะว่า ตอนเราดื่มน้ำมะนาวนี่คือเรายังไม่ได้แปรงฟันอะไรใช่ไหม ก็ดื่มไปเลย แล้วก็ดื่มน้ำตาม ล้างฟันนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามะนาวเนี่ยมีกรด บางคนที่ เป็นเหงือกล้นหรือว่า เอ่อ ฟัน ฟันไม่ค่อยดีนะคะ ขอแนะนำว่าให้ดื่มไปเลย อย่าเอามาบ้วนที่ฟันนะคะ เพราะว่า มะนาวมันจะมีผลนิดหน่อยต่อฟันนะคะ แต่ของไม่ดื่มมาสองปีก็ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆมะนาวมีประโยชน์เยอะมาก เออ คือว่าคือมันเยอะค่ะ มันมีประมาณสิบข้อ แต่ แต่จะบอกผลที่ คือดื่มมาแล้วสองปีเนี่ย ผลของมันที่เราเห็นด้วยตัวเองมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ ผลที่เห็นก็คือหนึ่ง ไม่เคยเป็นหวัดเลย เพราะว่าเมย์เป็นคนที่แพ้อากาศนะ เหมือนแบบฝนตกปล่อยๆ จะเป็นหวัดเจ็บคอ หายเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่เคยเป็นหวัดเลยในรอบสองปีที่ดื่มน้ำมะนาวทุกเช้านะคะ ไม่เคยเป็นหวัดเลยนี่เรื่องจริง สอง คือ คือด้วยความที่เราอายุมากขึ้นด้วยตอนนี้ก็ สี่สิบสี่ใช่ไหมเต็มละสี่สิบสี่เต็ม ก็ เรารู้สึกว่า ผิวพรรณ ผิวพรรณของเรา ใสขึ้น ดีขึ้น ระบบขับถ่ายก็ดีนะคะ ถามบางคนก็ถามว่าเอ้ยน้ำมะนาวลดน้ำหนักได้จริงไหม อืม <laughs> น้ำมะนาวลดน้ำหนักนี่คือไม่ไม่ค่อยเห็นผลอาจจะเป็นเพราะตัวเองไม่ชอบออกกำลังกายออกกำลังกายน้อยแล้วก็ไม่ได้ออกไปทำงานที่แบบ คือใช้แรงอะไรมั้งก็คือก็เลยแบบน้ำหนักไม่ลดแต่ว่า เออมันดีมันดีต่อสุขภาพหลายอย่าง แล้วก็มะนาวเนี่ยทำให้เลือดของเรา ไหลเวียนดีทั่วร่างกาย ตรงนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าการที่ดื่มน้ำมะนาวทุกเช้า เลือดเราอ่ะถ้าสมมติเรากินน้ำไม่พอ มันจะเขาบอกว่าจะมีการเลือดข้นเหนียวตอนที่เราอายุมากขึ้นอ่ะเลือดจะเริ่มข้นเหนียวไปเรื่อยๆถึงตอนนั้นเราจะไม่สบาย ตรงนี้แหละแต่ถ้าเลือดไหลเวียนดีภายในร่างกายของเราแล้วเนี่ย คือเราจะไม่เจ็บป่วยง่าย เอาเป็นว่าเราเราจะไม่ป่วยง่ายว่างั้นเถอะ นะคะอ่ะส่วนอันนี้คือผลที่เห็นชัดเจนหนึ่งผิวพรรณดีเลยสอง คือไม่เป็นหวัดเลยอันนี้สำคัญมากไม่เป็นหวัดเนี่ยเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่แต่ก่อนนี่เป็นคนเจ็บคอบ่อยเดี๋ยวก็เจ็บคอเดี๋ยวก็เจ็บคอเดี๋ยวก็เป็นหวัด คือไปออกออกแดดร้อนจัดไม่ได้ออกฝนไม่ได้หนาวมากไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นหวัดเป็นเป็นคล้ายๆกับภูมิแพ้นิดหน่อยนะคะแต่ตอนนี้คือหายค่ะ ตากแดดได้ตากฝนได้แล้วก็คือ จู่ๆคือไปเที่ยวอย่างดอยอินทนนท์เนี่ยหนาวมากเงี้ยแล้วเราก็ใส่เสื้อปกติไป ก็พิสูจน์ได้แล้วว่ามันทำให้ร่างกายของเราอ่ะภูมิต้านทาน การเจ็บไข้ได้ป่วยมันดีขึ้นจริงๆค่ะอันนี้คือข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ส่วนที่ ส่วนที่แบบรายรายละเอียดต่างๆใช่ไหมที่ เอ่อ จากใน YouTube หรือว่าจากที่คุณหมอหลายๆท่านบอกนะคะเขาก็บอกว่า ทำให้ระบบคุ้มกันในร่างกายทำงาน ไม่บกพร่องอันนี้คือที่เห็นชัดเจนละคือ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นไม่เป็นหวัด ไม่เป็นหวัดไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรทั้งนั้นเลยนะคะคือแบบดีขึ้นเลย สอง ช่วยรักษาสมดุล พี เอช ของร่างกาย พี เอช ของร่างกายคือรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายของเรานี่เองทำให้เลือดเราไหลเวียนดี นะคะสามคือ ด้วยคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียมีประสิทธิภาพน้ำมะนาวช่วยต่อสู้กับการติดเชื้ออันนี้จริง เชื้อแบคทีเรียนี่คือง่ายๆเลย ที่เจ็บคอเรามีสองอย่างคือติดเชื้อแบคทีเรียกับติดเชื้อไวรัสส่วนมากอะติดเชื้อแบคทีเรีย สังเกตไหมถ้าจู่ๆเราเจ็บคอขึ้นมาแล้วก็แบบเราไม่มีไข้นะ เจ็บคอเจ็บมากแต่ไม่มีไข้ไข้ไม่ขึ้นนั่นคือติดเชื้อแบคทีเรียนะคะตั้งแต่กินน้ำมะนาวมาเนี่ย หายเลยค่ะ ไม่มีการเจ็บคอไม่มีการแบบ เหมือนกับระคายคอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหายเลยสอง ทำหน้าที่เป็นสารล้างพิษ นะคะแล้วก็ช่วยรักษาสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร ต่อสู้กับโรคหวัดเห็นไหมอันนี้คือเห็นชัดเจนเหมือนกันค่ะ รักษาปัญหาที่เกิดขึ้นใต้ผิว ตั้งแต่ สิวริ้วรอยไปจนถึงจุดด่างดำ คือคือเป็นคือผู้หญิงอายุผู้หญิงอายุน้อยๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเป็นฝ้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าผู้หญิงรุ่นเราเนี่ยสี่สิบอัพเนี่ย เนี่ย คือ อันนี้คือบอกตรงนะนี่คือหน้าจริงเลยเพิ่งตื่นนอน แล้ว รุ่นนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าคนเขาทาครีมอะไรกันกันฝ้าอะไรหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวเป็นคนใช้สบู่ ล้างหน้า แล้วก็ถ้าจะออกไปข้างนอกก็คือทาครีมพวกก็คือครีมทั่วๆไปอะค่ะไม่ใช่ครีมรักษาฝ้าครีมรักษาอะไรทั้งนั้นก็ครีมทั่วๆไปซองเล็กๆอยากใช้อะไรก็ใช้ ถ้าไม่ใช้ก็คืออยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเป็นคนที่ผิวเป็นคนผิวเขาเรียกว่าผิวธรรมดาใช่ไหมมันจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าก็มีฝ้าเหมือนกันนะฝ้าจางๆเห็นไหม แต่แต่ถ้าฝ้าอย่างเงี้ย เกิดจากการที่เราไม่ได้ใช้ครีมละลายฝ้าใช้ครีมนู่นครีมนี่ครีมนั่นนะ สำหรับส่วนตัวคิดว่าผิวดี ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้า คนบางคนอายุนี้มันต้องใช้ครีมหลายตัวต้องใช้นู่นนี่นั่นแต่ทีนี้ไม่ไม่ชอบใช้เพราะอะไรเพราะว่าส่วนตัวคิดว่าผิวเนี่ย ถ้าเราใช้ไปแล้วเกิดมันแพ้ขึ้นมาหรือว่าเกิดมัน อะไรขึ้นมามันก็จะเป็นปัญหาเป็นสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แต่ในเมื่อมันก็ไม่ได้เป็นสิวมันไม่ได้เป็นผื่นมันไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างนะคะ ก็เลยก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละก็ดื่มน้ำมะนาวเอาให้หน้าใสแต่ว่าฝ้านิดหน่อยก็ช่างมันนะคะ แล้วก็ น้ำในมะนาวผสมน้ำอุ่นช่วยลดน้ำหนักได้ ตรงนี้คือ <laughs> ไม่ confirm เท่าไหร่เพราะว่าคือดื่มมาแต่น้ำหนักขึ้นแต่รู้ว่าตัวเองอ่ะกินเก่งไม่ออกกำลังกายคือน้ำหนักก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะคะส่วนคนที่แบบเออออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ เออดูแลสุขภาพด้านอาหารอื่นๆคิดว่าลดนะ แล้วก็การดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นยังช่วยลดอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อน้ำมัน แถมดีต่อสุขภาพของคุณด้วยเพราะจะช่วยแก้ปวดฟันและป้องกันเหงือกอักเสบ จริงค่ะ คือ การดื่มน้ำมะนาวเนี่ย มันจะทำให้เหงือกดีอยู่แล้วแต่ตัวของฟันเองนะคะ คือไม่แนะนำว่าให้อมน้ำมะนาวแล้วก็ดื่มไม่ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าเห็นผลก็คือแฟนก็ดื่มเหงือกของฟันของเขาเหงือกเขาล้นเขาไม่แข็งแรงนะคะล่างตรงตรงเนี้ยตรงอย่างหอกอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงเขาคือเขาดื่มเฉยๆได้แต่ถ้าเขาเอามาแบบเคลือบฟันเมื่อไหร่คือฟันเขาปวดเลย เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมะนาวอ่ะมันไม่ค่อยถูกกับฟันเท่าไหร่คือดื่มไปเลยค่ะดื่มไปเลยเสร็จแล้วก็กินน้ำเปล่าตาม แล้วก็ อาจจะไป หลังจากเราตื่นนอนมาปุ๊บแล้วกินเสร็จปุ๊บแล้วก็กินน้ำเปล่าตามแล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟันตามปกติอย่างนั้นนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ ส่วน วันนี้ก็จะมาเอ่อขอบอกแชร์ความรู้นะคะแชร์แชร์ประสบการณ์ การกินน้ำมะนาวไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ